สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง อั๋น สายชิวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปไต่แรงกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าพวกผมจะไหวหรือเปล่านะครับ และเกมนี้จะตึงแค่ไหนไปดูกันเลยนะครับผม
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ค่า OT เราจะต้องคำนวณยังไง
ต้อมสองควงนะ
ของอยู่นี่
ต้อมสองควงด้วย ไอ้เกาะสามกับหมวกสามอยู่ด้วยกันเด้อ
ของอยู่นี่
กระเป๋าสามได้ยังเอ็ม
คอมเมนต์นี้นะคะ
เจอของ สองตัวสามตัววะเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เฮ้ย ตัวนี้กู ทำไมนั่นไม่ได้วะ ได้แล้วได้แล้ว
ของอยู่นี่
ว่าจะปิดทำการเวลาเหมือนเดิม ก็ นะคะที่จริงแผนไว้ว่าจะทำอินโตแต่ว่าอุปกรณ์ที่มีเลยค่ะคนไม่ครบก็เลย ได้แหวกราดหน้าแทนเป็นอีกหนึ่งเมนูวันหยุด
Wipe out.
ที่บ้านแม่กับพ่อก็ช่วยน้องเขยเขาค่ะมากน้อยก็คือแล้วแต่สถานการณ์ไม่ว่า ก็ลงหาเงินหลังบ้านค่ะทุกคนครอบครัวค่ะแต่ละคนจะมีหน้าที่ของตัวเองชัดเจนไม่ค่อยมีปัญหาที่ทำในบ้านแล้วค่ะทุกคนทีนี้ก็ ทุกอย่างราดหน้า อร่อย
ตรงตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งตัว แล้วก็ ตรงเต็นท์หนึ่งตัว สองเอ็มลงแล้วเอ็มตรงเต็นท์ สอง ต้อมตรงเต็นท์ตรงรั้วเนี่ยตรงเนี้ย ซ้ำให้หน่อย
ไปตรงนั้น
สองตัวสองตัว
ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะไปซื้อของ
Dominating.
วันนี้เมย์จะมาทำ
กูไม่ได้มีเจตนาในการใบ้หวยหาเหวอะไรพวกมึงไปถูกกันเอง มันไปตรงเองกูไม่ได้เกี่ยวข้องหาอะไรเลยกูไม่ได้มีเจตนาในการใบ้หวยเลยนี่กระโถนศักดิ์สิทธิ์มึงเข้าใจหรือยัง เนี่ยที่พวกมึงไปขอแล้วได้กันนี่ กระโถนกระโถนกูซะ หนุนสูงกระโถนกู นี่ ที่มึงไปโดนนักบ้าน
Every man.
ต้องจากกันไปแล้วใครกันเล่า ที่จะคลอเคล้า
<laughs>
อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่น่าสนใจแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะ
Okay, let's go. มึงฟังกูนะไอ้ที มึงไปฆ่าไอ้คนหนูนั่นซะ วันนี้มันต้องตาย แล้วมึงจะให้กูทำยังไงอ่ะ ก็เขาเช็คเอาท์ออกไปแล้ว มึงก็หาทางเองดิวะ ฮะ ต้องให้กูย้ำไหม ว่าตอนนี้เมียมึงอยู่กับกูอะ
ปกติคุณสระผมแบบไหนครับ คุณใช้ครีมนวดผมก่อน หรือว่าใช้ยาสระผมก่อน หรือว่าคุณผสมกันไปเลยครับ แล้วก็สระมันทีเดียว
เตรียมแว้นยังไงให้ผมว้าว ถ้าส่องออนเซ็นบนห้าง คู่นี้ใครเราตัวอยู่
สีนี้สีอะไร
สีนี้คนที่สอบถามบ้านเอื้ออาทรชั้นหนึ่งมาแล้วค่ะ บ้านเอื้ออาทรเสมาฟ้าคามคลองสองชั้นหนึ่ง
ระวังเด้ออยู่รวมกันไว้เด้อ
ตรงนี้รีโน
Wipeout.
เพิ่มให้หนึ่งห้อง
เจ๊ตรงไหนจ้ะ
จะมี
ด้านหลัง
ห้องนอนสองห้องทั้งหมดแล้วก็นี่คือห้องนอนห้องที่สองเนาะแล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งห้องเลยนะคะ
ด้านหลังไอ้ต้อมอะ
ด้านหลังเป็นครัว ด้านข้างสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ แล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องสำหรับห้องนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะคะ ตกอยู่ที่ประมาณวันละ 80 บาทนะคะ ใครที่อยู่
แต่ชีวิตกำลังแข็งเลย
อ๋ออันเดียวกันใช่ไหม เฮ้ยสไนป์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 
ในโลก ใครกำลังมองหา สวัสดีเช้าวันจันทร์ ทำไมบ้านแพรเนี่ยถึงต้องแยกทำห้องน้ำสองห้องคือตั้งแต่ไรแล้วเนี่ยบ้านแพรนะคะก็ แพ็คค่ะ นี่คือเรา แมททีตัวเองแค่บอกว่าแมท เกิดเป็นแมวจรนี่น่าสงสารเนาะไม่รู้ เล่นหรือว่าโดนสัตว์
มันเหลือตัวเดียว เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ที่1นะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
แน่นอนจ้าลูกค้าจ๋า
เอาซุปสปาเก็ตมาใส่เลย เอาซุป
หนึ่งวันผมก็มีสองร่างร่างที่ต้องเจอ